มาครับพี่น้องครับ เข้าสู่โหมดปกตินะครับผม ล้างปลา <laughs> ล้างปลาตากพี่น้องครับเป็นปลาแก้วนะครับนี่ นี่นะครับผมมาดูขั้นตอนการล้างเฮา นะครับน้ำเฮาน้ำกรองเฮาสิเปิดตลอดนะครับ เฮาสิเปิดไว้ตลอดเนี่ย นี่วิธีการล้างทำความสะอาดนะครับผมนะครับ ล้างให้สะอาดก่อนตากนะครับผม นี่มื้อนี้ได้จักกิโลนะ
ซาวเจ็ดกิโล
ยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับมื้อนี้ ได้ปลาสดยี่สิบเจ็ดกิโลพี่น้องครับ นะครับ นี่นะครับแป้งตากส่วนหนึ่งเขาตากไปแล้วนะครับผม ตากเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวผมพายางเบิ่งนะครับ เนี่ยมันนี่แดด จ้ากำลังดีนะครับผมเนี่ย นี่นะครับ ล้างให้สะอาดนะครับผมแล้วก็เอามาตากนะครับผม คือบ่ได้ผสมอหย่างเด้อพี่น้องครับ ไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้นนะครับ ตากแดดแท้ๆตาก ตากแดดธรรมชาติเลยนะครับผมโดยที่ไม่ได้ใส่อหย่างทั้งนั้นนะครับผม ไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมื้อนี้ได้ยี่สิบหกกิโลนะครับ ปลาสดได้ยี่สิบหกกิโลนะครับผม ได้ยี่สิบหกกิโลนะครับ คานเฮาตากแล้วก็น่าสิ ได้ ปลาแห้งประมาณ ห้ากิโลได้นะครับผมนี่ นี่นะครับ นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่เป็นอย่างอ่าลูกค้าทักมาถามมาแล้ว แล้วผมให้จองคิวไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่า อ่า ผมสิได้อยู่ประมาณนี้นะครับตากปลาแห้งสิได้อยู่ประมาณวันละห้ากิโล ถึงสิบกิโลนะครับผมนะครับ วันละห้ากิโลถึงสิบกิโลนะครับ เพียงแต่ว่าของผมจะดีอย่างหนึ่งก็คือว่า แห้งแล้ว ผมไม่ได้เก็บนะครับแห้งแล้วผมส่งลูกค้าเลยลูกค้าจะได้ ปลาใหม่นะครับได้ปลาใหม่ ได้ปลาใหม่เลยนะครับก็คือเก็บ มื้อเนี่ยเนี่ยมื้อนี้เขาตากนะครับผมเขาตากตากเสร็จปั๊บเนี่ย แห้งแล้วนะครับ แห้งแล้ว เราสิจัดส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ ให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับไม่ไม่มีเอาไปแช่ไม่มีเอาไปเก็บสต็อก บ่มีครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าหยัง อ่า ลูกค้าถามมาบ่แปลกครับ ถามมาปึ๊บผมให้จองคิวไว้ก่อนผมให้รอคิวนะครับ ลูกค้าท่านไหนรอได้ก็ ท่านจะได้ ปลาที่ใหม่นะครับผมก็คือ แห้ง แห้งแล้วส่งเลยนะครับผมก็ ตีไปประมาณถึงลูกค้าประมาณสามมื้อครับนะครับมันก็จะ แบบเวลามันก็จะไม่เยอะนะครับผม นะครับ ต่างกันครับก็คืออันนี้เขาก็ยอมรับนะครับผม ก็ต่างกันอยู่ว่า อ่า ลูกค้าทักไปเพจอื่นนะครับผม อ่า อ่าอยากได้หลายโลอ่ากะเขาก็มีให้นะครับผม ก็ก็ก็ไม่แปลกนะครับผมนั่นก็คือ ต้อง ต้องยอมรับนะครับผมเพราะว่า อ่า เขาเก็บสต็อกนะครับผมแล้วก็บ่ฮู้ว่า ปลาของเขา อ่า ตากแต่มื้อเหิงนะครับตากแต่ตอนไหนนะครับ นะครับ นี่นะครับ ลงเพจเนี่ย ปลาตากใหม่ปลาตากใหม่นะครับอันนี้บ่ได้โจมตีไผนะครับ ไม่ได้โจมตี ผู้ใดนะครับผมตอนนี้เว้า เว้าพี่น้องฟังซื่อๆนะครับผมความเป็นจริงนะครับ ตากใหม่ตากใหม่อ่า อยากได้ปลาลูกค้าลูกค้าอยากได้ปลาร้อยโลเนี่ย ลูกค้าอยากได้ปลาร้อยกิโล ต้องตากแบบไหนถึงจะได้ปลาแห้งร้อยกิโล แล้วก็ต้องตากปลาสดนี่จักกิโล นะครับ คิดเอาจริงๆนะครับ นะครับบองตาก็สิบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยเว้าซื่อนี่นะ สิบ่แม่นเป็นไรพุ่นบ่บองตากอะนะครับ อย่างของผม มีหม่องตากอยู่ หนึ่งข้างสองข้างสี่สี่ข้างหน่อยๆนะครับสี่ข้าง ก็ ทั้งเบิดเนี่ย ความยาวทั้งเบิดเนี่ย ประมาณ หกสิบเมตรนะครับ ประมาณหกสิบเมตรเด้อพี่น้อง ผมตากปลาได้อีหลีน่ะก็คือ สุดๆแล้วก็คือห้าสิบกิโลนะครับปลาสดห้าสิบกิโลนะครับผมตาก สุดๆแล้วนะครับ ปลาสดห้าสิบกิโลปลาสดห้าสิบกิโลได้จักกิโลว่าติปลาสดห้าสิบกิโลก็สิได้ประมาณปลาแห้งสิบกิโลนะครับ นะครับ ซึ่งมันก็บ่ง่ายเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับกะ ตามนี้เด้อพี่น้องครับนะครับผมอ่าผู้ใดที่สั่ง ไว้กะ สิได้ปลาใหม่นะครับผมได้ปลาใหม่ นะครับ ได้ปลาใหม่แน่นอนนะครับเพราะผม ตากกะจั่งที่เห็นนี่แหละครับ บางวัน บางวันได้น้อยบางวันได้เยอะกะตาม อัตภาพนะครับผม ตามนี้นะครับ เพราะว่าปลาผมบ่ได้เก็บสต็อกเด้อพี่น้องครับ อ่าสั่งมากะ อันนี้กะ กะบ่ฮู้สิว่าเนาะพี่น้องครับกะ กะ อยากให้ ได้ปลาใหม่นะครับผม เพราะคันผมสิตากไว้นะ ผมสิตากไว้ผมเก็บสต็อกไว้แช่ไว้ ผมก็บ่สนิทใจว่าปลาผมใหม่เด้เออผมก็บ่กล้าบอก ลูกค้าว่าปลาใหม่ บ่กล้าบอกพี่น้องว่าเป็นปลาใหม่เด้ นะครับ เพราะเราก็รู้อยู่แก่ใจว่า ปลาเราแช่ไว้ นะ กะ บ่คือกันนะครับผม นะคิดบ่คือกันเพราะว่า ของผมก็สิประมาณนี้ก็คืออยากให้ลูกค้าได้ปลาใหม่ล่ะครับเพราะว่าเพราะว่าหยังแห้งจากเราแล้วมื้อหนึ่งนะครับเทื่อสิฮอดลูกค้าเนี่ยส่งขนส่งนะครับเทื่อสิฮอดลูกค้านี่ก็สามมื้อแล้ว แต่คันเราไปแช่อาทิตย์หนึ่งนะครับเราไปแช่อาทิตย์หนึ่ง เอ้า ตอนที่ส่ง เอามาพึ่ง นะครับ จัดส่งให้ลูกค้าอีกสามมื้อปลาสิบมื้อแล้วพี่น้องครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ใครสนใจเม่นมากนะครับพี่น้องครับ เม่นมากกันผมมีปลาผมกะ ส่งให้เลยนะครับคันบ่มีก็บอก ก็สิบอกว่าท่าก่อน นะครับผม นะครับ แต่ว่าได้ปลาใหม่แน่นอนนะครับผม ได้ปลาใหม่แน่นอน นะครับ นี่เอาพี่น้องครับฝากต่อพี่น้องสนิทสกอนนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ ก็ด้วยพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ